เดินไปก็มันอยู่ตรง
ไป
ไหนดี
ปุกิ้งปุกิ้งประกาศประกาศ ตอนนี้มิเหมและลินเหนมีสินค้าสุด exclusive มาเปิด pre-order ให้เหล่าชาวกัสได้จับจอง standee set 13 เซนที่สวยเลิศอลังการแบบเกินต้านเกินเบอร์ในราคา 1,200 บาทจัดส่งฟรี พร้อมลุ้นรับโปสการ์ดแบบสุ่มลายและสติกเกอร์ฝีมือแมวส้มกันไปแบบฟรีๆเลยนะ สามารถจับจองได้แล้ววันนี้ 14 กุมภาพันธ์ถึง 6 เมษายน สะกิดสะกิดแอะแอะหน่อยว่าคนที่สั่ง pre-order 5ท่านแรกรับของรางวัลสุดพิเศษด้วยนะ ไม่มีไปได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ
อ๋อไม่เบา
เสียงเมโลแทบจะชิดขอบแล้วนะคะทุกคน มันเสียงมันดังมากไอ้นี่ ไอ้เมโลนี่
ตึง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 
ไข่อ้าวอ้าวนักหนาวเนี่ย
อันนี้เขาเริ่มฆ่ากันแล้วเหรอคะ
ไข่งง เริ่มมีคนร้องเหมือนโดนเชือดเลยค่ะ เริ่มอ้าวอ้าวเอวเอวกันแล้วนะคะชูว้าว
จะได้เลขอะไรนะ จะได้เลขอะไรนะ
เฮ้ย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 โอ้โหไก่
เฮ้ยโอ้โหเรามีกี่คนนะ อันนี้รินเน่ขอเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้แล้วกัน
ได้ครับ เอาเลย
โอเค เป็นสุ่มแล้วกันเมื่อกี้ดูไม่ค่อยดี
ไหนบอกว่าเลือก
แล้วมันออกมาไม่ตรง
อยากโปะ
สงสัยจะไม่ถูกใจหรือเปล่าสุ่ม
ไม่ถูกใจไม่ถูกใจโอ้ยจริงๆเมื่อกี้ไม่
โอ้ทุกคนแล้วแบบมี13คนทำไมเราได้ที่11เราดวงแบบโคตรดวง
เล่นอะไรดีเลยคะเนี่ย อันนี้น่าจะสุ่มนะคะ
อันนี้ละกัน
ถูกใจเอาเป็นกรรม
ไอ้ยา ไม่เห็นอยู่ละ
ว้าว
<laughs>
พี่หลอก
ไหนดี
สวัสดีมานี่มานี่มา
เดี๋ยวก็
อะไร อะไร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 
สวัสดีช่องแชทนะคะ ก็ยังไม่ได้ทักทายดินยังไม่ได้ทักทาย
อ๋อ ใช่ใช่
เฉยๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่ดินเด ดินเดไม่ทักทายช่องแชทดินเดไม่ทักทายช่องแชทเลย
พอดีว่า
คนเยอะจังเลยคนเยอะจังเลย
แบบว่า ให้ความสำคัญกับความรักนะคะ เพราะฉะนั้นลินเน่ขอไปตามหาเนื้อคู่ก่อนนะคะลาก่อน The fuck
น่าสงสัยจังเลย หลอกมาฆ่าปะเนี่ยหลอกมาฆ่าปะเนี่ยหลอกมาฆ่าปะเนี่ย
มาเองไม่ใช่เหรอ
หลอก
ฆ่าฉันหลอกถ้าพี่แกเดินตามฉัน
หลอกฆ่าลิเดหลอกฆ่าพี่เบ ลิเด
อยู่ด้วยกันไหม
ลิเดหลอกฆ่าพี่เบลิเดหลอกฆ่าพี่เบค่ะลิเดล่อลวงลิเดล่อลวงจะเอาพี่เบไปฆ่า
คือเราเดินเขา
เอา ชู ว่าจังไปอยู่ไหนมาคะเมื่อคืนนี้ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนแบบว่าปาร์ตี้หนักนะคะปาร์ตี้หนักเพื่อนเพื่อนล้มไปคนสองคน น่าสงสัยนะน่าสงสัย
ปาร์ตี้อย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ไออย่างนอมันอย่างนออย่างนออย่างนอมันน่าสงสัยเนี่ยมันน่าสงสัยมันเนี่ยคนเนี่ยนะแม่ คนนี้มันคือน่าสงสัยเทล่าสิโดนปาดอยู่บ่นอบันนี้นอบ่นอบันนี้
เป็นไผ่ตดค่ะ บ่ได้ตดค่ะ
แมนอยู่บ่แมนอยู่บ่ ปะเสือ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  ปะเสือปะเสือ
ยังว่าเปิดผ้าม่านเอ๊ะ
ชู วิคุณหมอล่าไปไหนอ่ะ
หลงทางไง
เดิน กดแมปแล้วเดินได้นะคะ กดแมปแล้วเดินเดินไปกด นี่ไง นี่ไง มาจังเป็นคนร้ายจริงด้วย
โอ้ my
ทุกคน โอ๊ยสองคนนี้มันร่วมมือกัน สองคนนี้มันร่วมมือกัน
ใช่ใช่ เดินเดินไปกลับมาจังแล้วก็แบบ
สองคนนี้เขาร่วมมือกัน
อ้าว
อ๋อเอ้ย
ใช่
ไม่คือพี่เมย์อะเดินตอนพี่เมย์เกิดรอบสองใช่ไหมพี่เมย์อะเดินอยู่กับมาจัง แล้วพี่เมย์ก็ไปเจอคุณโมล่า แล้วแบบสองคนนั้นก็ลุมชั่ว พี่เมย์คุยกับฆาตกร
โอ้โห
จบแล้วเหรอ
เขาเดินกันเป็นคู่
พี่เมย์คุยกับฆาตกร พี่เมย์คุยกับฆาตกร
คนเดียวเองอ่ะ โมล่าเชื่อไปคนเดียว
โมล่าเชื่อไปคนเดียวมาจังเชื่อไปกี่คน
ปัดจังปาดคุณมิวคนเดียว
สุ่มแล้วก็ยังเกลือ เกลือมากฮะอะไร ทำอะไร
บริการมันทำอะไรได้นะ
<coughs> ปกป้องคนที่กำลังจะถูกฆ่าไหมไม่รู้ ปกป้องฉันลินเด้ ลินเด้ปกป้องฉันอุ้ยเอ้า
อะไร
อะอะไรอะ What
สีม่วงกับ
ทำไม
เข้มค่ะ
ฮะ
อะไร
อะไรอะ
คุณเมโลคุณลอรี่คุณเมโลคุณลอรี่ฆ่าพ่อมาจังฆ่าพ่อมาจัง
โอ้โห
มาจากสับตีนแตกออกมาทันมันจะเพี้ยกระโดดป่าแล้วเขาวิ่งไล่ตามมาจังมาอยู่มาจังทำได้แค่กรีดร้องมันต้องหาที่ สะเทือนใจมาก
โอ้ my god
เชื่อมาจัง
พวกคุณใจเย็น
ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะใจเย็นเย็นนะคะใจเย็น ใจเย็นเย็น
มีคนโดนปาดแต่ว่าด้านซ้ายมีสีอะไรวิ่งออกไปไม่รู้ลินเนดูไม่ทันอีกคนนึงมือที่สาม
4 5 6 7 4 5 6 7 8 9 10ไม่รู้
ท่อกับพี่อยู่ไม่รู้
ทำไมคุณมาบอกผม
อ้าว
ทุกคนดูทุกคนพูดดิ
ใครบอกนี่แม่ ยังไม่ทำอะไรเลย
เราขอโทษค่ะคุณลอรี่เราขอโทษเราแค่พูดตามที่ปากเห็น
อะไรแล้วตอนที่ปากเห็นปากคือตาหรือหูเห็นฮะหูชู เป็นบริการดใช่ไหมไม่ปังก่อน
อ๋อไม่ใช่นะ
ปังก่อนฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ปกป้องฉันปกป้องฉัน นี่ quest อะไร what what what
ผมสามารถมองเห็นระยะไกลมากๆแล้วเห็นคนคนหนึ่งที่เป็นสีม่วงเดินออกปีกวิเวกขึ้นไปข้างบน
ไอเมล
เอ๊ะ
แล้วก็เจอศพด้วย
ไอเมลอีกแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอย่า
ตอนที่ทุกคน
สิ่งที่ยูสามารถพูดได้ก็คือคุณโรซีนกับคุณโมล่ารอบนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเขากำลังทำ quest
ไม่ทำอะไรเลย
แยก
ไม่ทำอะไรเลย
แต่ที่กูสนคือมึง ไม่ทำอะไรเลย
ใช่แต่ก็ยังหมุน
ยังไม่ทันหมุนเลย
หมุนไม่เสร็จพี่เมย์ยังไม่ได้ทำ quest เลย
อะไรไม่เชื่อเลย
คนอย่างมึง
คนอย่างแก มันน่าสงสัย
แจ้งอ่ะเป็นอะไรกับการหมุนขี้ของโมล่าขอเวลา
เอ้า เนี่ย ทำไมไม่เชื่อเบลโล่ ชู
แค่นั้นเป็นพอ
คนเลือก
เป็ดมา
คนเลือก
สองแล้ว
โอ้ my god
My gosh แล้วตอนนี้มีระเบิดค่ะทุกคน
มีแต่พวก อยากทำร้ายคน
ลาบอะ ได้ไหม
นี่ไงนกพิราบ
มันโดน
<laughs> โอ้ยยา มีไม่เคยเล่นด่านนี้มีไม่เคยเล่นแต่ด่านอะไรนะเฮ้ยไม่ใช่ เนี่ยลิเน่ เอ้าทำไมลิเน่เงียบอ่ะ เอ้าลิเน่ เอ้า ลิเน่ไปไหน
เขาหนีเรา
ลิเน่ไปไหน เอ้าเดี๋ยว
เขาหนีเรา
เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะทำไมลิเน่หายเร็วจังเขาลงท่อเหรอ
ไม่รู้แต่มันไวมากเนาะ
อ้าวลิเน่ลงท่อเหรอเอ้าตกใจฮะลิเน่ลงท่อเหรอ เน่แกลงท่อเหรอเน่แก what
ใจเย็น
What the fuck ตายเร็วเหรอ
คือคุณซันแคทกับคุณลีเน่เมื่อกี้อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอครับตอบคำถามผมข้อนี้ก่อน ทำไมเขาถึงตายไปครับ
ไม่เห็นอันนี้เห็นแมวมันเข้าท่อไปเลยไม่รู้มันไปตายที่ไหนแต่ว่าลินเน่อยู่ตรงนี้
โอ้โหไม่รู้มันไปตายที่ไหน
ผมขอแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าคุณลีเน่อยู่กับคุณซันแคทหรือคุณมิอูจริงๆก่อนหน้านี้แล้วผมเดินแยกออกมาแล้วเขาตาย
จริงๆอยู่ด้วยกันจริงๆอยู่ตรงห้องรปภแต่ว่าแมวมันกระโดดเข้าท่อไปแล้วลินเน่ตามไม่ได้
เฮ้ยแล้วทำไมเขาตายอ่ะ
เอาไม่รู้
แต่ที่
อาจจะกระโดดไปแล้วโดนอะไรบางอย่าง นี่ไม่ใช่เป็ด
แต่เบลโล่ยังไม่เจอซันแคทกับคุณเลียว
ชื่อขาวมาก
มีข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งครับก็คือระหว่างที่ยูเดินอยู่เนี่ยมันมีเสียงโดเนทขึ้นครับ
กูยังไม่ได้เล่นเลย
หันไส้อ่ะหันไส้อ่ะ
ก็ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ไม่
คุณมิยูคุณยังพอได้เล่นแต่เจ๊อะเจอคุณลีเน่ต้นเกมอะเจ๊ไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ คือเข้าแมปมาปุ๊บอะเจ๊ยืนค้างแค่2 นาทีไม่ถึง2 วิอะเจ๊ตายเลยอะเพราะเจ๊อยู่ในท้องเขาแล้วอะ
คุณเจ๊ตายแล้ว
คุณเจสซี่
สวัสดีค่ะ
คุณเจสซี่ไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เจ๊ไลฟ์
โอเคค่ะ เราอุตส่าห์ชวนคุณเจสคุย
ไม่แล้วคุณเจสตายอีกแล้วแล้วลินเน่แกต้องเป็นคนจิตใจยังไงวะแกฆ่าคุณเจสเนี่ยคุณเจสยังไม่ได้เล่นเลย
เราไม่ได้ฆ่าคุณเจสนะเราแค่แบบ
ขอร้อง
ไง
ไม่แกกินแล้วแกไม่คายไง
ไม่เว้ย
ไม่เว้ยอะไรเรา
เกม
คนเดียวเห็นลินเน่ยืนคุยคนเดียวไงลินเน่เลยไม่มีตัวเลือกก็แบบกำจัดพยาน
ลินเน่ไม่ได้เล่นเลย
คืออยากได้นกกระทา
ขอร้อง
ไม่ได้ฆ่าซะหน่อย
ให้โอกาสเจสซี่ได้เล่นหน่อยเถอะนะ
ใครมันฆ่าคุณเจสซี่
ใครฆ่าคุณเจสไปแล้ว ชู สุดท้อนะสุดท้อ
สีม่วงเข้มเป็นคนไม่ดีบ่อยจัง
แกไม่น่าพูดอีกอ่ะ
ฉันเพิ่งเป็นตาเดียวเองเกร
ยูขอนะ
ฉันไม่ได้เล่นเลย
ได้เป็นนกพิราบ ยูขอเป็นนกพิราบนะ
โอเคเว้ยโหดเลย แล้ว
ทำไมมีคน
ม่วงเข้มนะ
คนเยอะมาก อยู่คนเดียว สบายใจ เอ๊ะ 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 อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อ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 ต้องเรียงต้องเรียงโอเค แปลกๆ
อีกแล้ว
อุ้ยคนนี้แปลกๆนะคะคนนี้แปลกๆเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า อ้าวคุณเจสอุ้ยคุณเจสคุณเจสได้เล่นแล้ว เจสได้เล่นแล้ว อุ้ยวะอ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 ะ อะไรอ่ะ
รอใช่ปะ
ตกใจอ่ะตกใจหมดเลย อุ้ยอะไรฮะจริงเหรอไปด้วยไปด้วย
ทำยังไง
ไหนอะไปด้วยไปด้วยไหน
อ้าว
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อะอะไร
เฮ้ยไปสองเลย
ปล่อยคนเลี้ยวตัวขยับตอนฆ่าตัวสีเขียวตอนฆ่าลินเน่ คุณเลี้ยวตัวขยับ
ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา
เราเป็นผู้ล้างแค้นแหละเราเห็นมีคนฆ่ากันเราก็เลยฆ่าด้วย
ใช่เหรอพี่ไม่รู้ว่าไม่ใช่
เราเป็นผู้ล้างแค้นจริงๆเราเห็นมีคนตายเราก็เลยฆ่าด้วย
เป็นโรคแก่ป่ะ แก่หรือเปล่าเนี่ยแก่หรือเปล่า
เราเป็นผู้ล้างแค้นจริงๆใครก็ไม่รู้
เสียงอย่างแหลม
คนไหน
ฉันโหวต คุณเลียวคุณเลียว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้าคุณเลียวไม่ใช่ก็ตาหน้านะคะอีอี อีอี
เราอุตส่าห์ล้างแค้นให้คนบริสุทธิ์ทำไมทำอย่างนี้
อะไรอ่ะใคร sabotage อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ฮัลโหลอะไรอ่ะอะไรอ่ะใครทำอะไรอ่ะ อะ อะฮะ ฮะ อ๋อมันก็คือเอ๊ะเดี๋ยวนะ วะ ใส่ผิด
ได้ยินเสียงเจนหรือเปล่าเนี่ย
ฮะเมื่อกี้อะไร
หนูซ่อมพ่อ เจนก็หนูซ่อมเป็นวิศวะ
วะ หนู
โอเค
เฮ้ยทุกคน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 ข้างล่างข้างล่างมีศพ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 
ไหน
นี่ ไม่เมื่อกี้พี่เมย์เพิ่งเดินออกมาจากตรงนี้แล้วพี่เมย์ก็เข้ามาแล้วพี่เมย์ก็เห็นแต่พี่เมย์ไม่ได้เข้ามาในนี้นะ ศพใครอะ ศพไปโล
อะไรอ่ะ
เอ้ยมีศพตรงนี้
report ก่อนไหมครับ
นั่นน่ะสิคะ
มีพิราบ
ทำไมเราไม่ report
ไม่งั้นอาจจะแบบเป็นคุณ พี่อู๋หรือเปล่าที่แบบ
ไม่ใช่ ไม่เราถ้ามีเมย์เป็นเรามีเมย์จะพาทุกคนไปดูศพไหมอะงง
อาจจะเป็นแบบแผนอีกขั้นหนึ่งแบบก้าวข้ามขึ้นไปอะไร
มีเมย์มาจากทางซ้ายคุณโดตะกิเลยเป็นปะเนี่ย
ไม่ใช่ผมกำลังวิเคราะห์อยู่
ไม่ใช่
คุณเบโอช่วยด้วย อันนี้คือแบบการละครหรือเปล่าผมกลัวมากเลย
มีเมย์เป็นแคนาเดียน <coughs> มีเมย์ได้ quest รูดบัตรอะคุณโมล่าได้ quest อะไรอะ
อันนี้มันเป็นส่งรายงานอะ
อ๋อ เอ๊ะมันทำไงนะ
ใช่ป่าวะไม่ใช่มันคืออะไรอะ
อย่างก็
เฮ้ย
อ้าว
กดไงเอ้ยกด R R
Run. Run.
Oh my god! Oh my god! อย่าช่วยด้วย
โมล่า แยกกับคุณฟันแคทไปแป๊บเดียวแต่ว่า ไม่แยกไปแป๊บนึงแล้วก็อะไรไม่รู้เขาคิดมากำลังจะวิ่งตามไปแล้วก็ เรียกเลย
ไหนคุณใจเย็น เจอศพที่ไหน
เจ๊ไม่แน่ใจเดี๋ยวเจ๊เปิด อยู่ข้างบนเลยนะ บนแมปบน
ข้างบน
ใกล้ๆห้องพยาบาลใกล้ๆห้องไฟเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเจ๊หลงทางเหมือนแบบว่า
ใคร
ออกแล้วผมบริสุทธิ์คุณล้อ
เฮ้ย อะไร
ถ้าเกิดว่าเราไม่ชนะนี่ก็คือ
ชู ฮ่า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  เฟสของคุณ อุ้ยอยู่กับคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับคนสวย
ตรงนี้เป็นคนดี
มึงอะคนไม่ดี มึงอะ
ไม่มีข้อมูลสำคัญจะบอกมาก
อะไรมึงเป็นแคนาเดียนเหรอ ใช่เหรอ
ฝากที่เหลือดู
ได้
เป็ดได้ยินเลยเผื่อเป็ดแถวนี้ก็อย่าฆ่า
ได้ ได้ รินเนะเป็น Canadian
ก็ได้มันจะได้ report
เราก็ต้องเอาตัวรอดไปก่อน แสดงว่าอยู่กับรินเนะรอด
ต้องทำตัวแซ่บๆไว้ก่อน
จริงเหรอ
คนอยากฆ่า
นี่ไงคนทำตัวแซ่บๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยทำ quest อยู่ อันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ มันอยู่ตรง
ลาก่อนแล้วต้นเกมจ้า comeback แล้วเจสซี่
คุณเจนต้นเกมเหรอเอ้ยเดี๋ยวทำไมเขาฆ่ากันรัวๆเลย
แล้วประเด็นคือฆาตกรคนเดิมด้วยนะคะสีม่วงสีม่วงอ่ะ
คุณโรซี่ อีแม่ไม่ได้เล่นอีกแล้ว ได้โลมาสองรอบยังไม่ได้เล่นเลย เศร้าใจคุณเจน
เจสกุมหัวเหมือนทุกคนให้โอกาสเจสแค่เกมเดียวจริงๆอะแล้วเจสก็ตายต้นเกมอีกแล้วอะ
คุณเจน
เห็นทุกคนสนุกก็ดีใจนะ
เย้
แต่ที่แน่ๆคือให้เอางี้นะเจสอยากจะเตือนทุกคนว่าถ้าเจอ
งง
ผมอยาก จับคนที่ทำร้ายคุณไบโอจริงๆ คือเกมนี้เราไม่มีระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคุณไบโอโดนฆ่ามันต้องมีสาเหตุครับ ต้องมีมูลเหตุ
ขอให้ข้อมูลอย่างนี้นะคะ ตอน phase แรกอะที่คุณโรซินกับแมวแดดตายอะคือตอนแรกอยู่ด้วยกันอยู่กับเรา แล้วก็มีคุณสีเหลืองคุณยู แต่พอแยกกันอะเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เฮ้ย
ไม่ มันขังก่อนแล้วค่อยเดินลงมา ถ้าเราดูทางตรงนั้นมันจะมีเหมือน airlock something
Oh my god
เฮ้ยไม่ใช่จริง ฮะ สิ่งที่คุณเรนนี่เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร เขาต้องรู้บางอย่าง
แต่ว่าการยิงต้องรู้โลนี่นะ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าทุกคนผมทิ้งข้อมูลไว้ผมว่าต้องคุณลีไม่ก็คุณอุตสาคนหนึ่งโบทให้ผมก่อนได้ไหมเชื่อผม ช่วยผมด้วย เอ้าเดี๋ยวทุกคน ทุกคนเชื่อผมดิผมแบบ
ทำไม
คุณเบลมาผมขอโทษผมปกป้องคุณไม่ได้
เสียงไปเลย
รอบนี้ผมไม่ได้โหวต
ทำไม ทำไมไม่มีคนเชื่อ ทำไม
ไม่เชื่อ
สีม่วงแย่มาก
ทุกคนก่อนเล่นเกมใหม่นะคะ ทุกคนเลิกฆ่าคุณเจสก่อนค่ะ
แล้วคือตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่า
เกมตะ
บอกว่าฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าลินเน่เลยอะไรประมาณนั้น
แย่มาก
ฉันเป็นพิเศษ
เจส